มาอัปเดตข่าวลือ Samsung Galaxy S26 เดือนนี้มีอะไรใหม่บ้างไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยไปอัปเดตข่าวลือเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S26 กัน ว่าตอนนี้นะคะมีข่าวลืออะไรออกมาใหม่บ้าง หน้าตาภาพรวมนะคะ ในตอนนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วเนี่ยไปเริ่มดูกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวลือแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการใช้งานนะคะ ตัวของโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S26 Ultra ที่เราเนี่ยอาจจะต้องโบกมืออำลาบ๊ายบายกันแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวรุ่นนะคะ เป็นรุ่นของ Samsung Galaxy S26 Note แทนนั่นเองค่ะ เพื่อให้ในด้านของการแข่งขันนะคะ ทัดเทียมกันกับรุ่นของแบรนด์จีนอื่นๆ รวมทั้งเนี่ยก็มีข่าวลือออกมาอีกนะคะ ว่าเราเนี่ยอาจจะได้โบกมืออำลานะคะ bye bye กับรุ่นของ Samsung Galaxy S26 ที่เป็นรุ่นธรรมดาค่ะ อาจจะเลิกขายไปเลยก็ได้ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใช้งานตัวของรุ่น Samsung Galaxy S26 Plus เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นรุ่นของ Samsung Galaxy S26 Ultra แทนค่ะ ซึ่งข่าวลือนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการ final หรือออกมายืนยันใดๆจากทาง Official นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แต่มีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยค่ะ ที่ว่าในปีหน้านะคะ เราจะได้เห็นการใช้งานนะคะ ตัวของ Samsung Galaxy S26 Note แทน S26 Ultra ค่ะ โดยที่ข่าวลือที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อเรียกในครั้งนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการ final ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเล่าข่าวลือในครั้งนี้เนี่ยเตยยังขอใช้งานการเรียกชื่อนะคะ เหมือนเดิมก็คือ Samsung Galaxy S26 Ultra ละกันค่ะ ถือว่าเข้าใจตรงกันนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูข่าวลืออื่นๆนะคะ อย่างเช่นในด้านของการใช้งานหน้าจอกันบ้าง ซึ่งข่าวลือที่น่าสนใจเลยก็คือในด้านของการใช้งานนะคะ ตัวกล้องที่เป็นตัวกล้องใต้หน้าจอนะคะ หรือว่าตัวของ Under Display Camera นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวของเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ ในตัวของ Samsung เขาก็มีการใช้งานในตัวของ Samsung Galaxy C4 นะคะ มาก่อนหน้านี้แล้วด้วย ซึ่งทำให้นะคะมีความเป็นไปได้สูงมากๆ ที่ในรุ่นของ Samsung Galaxy S26 Ultra เนี่ยจะนำนะคะเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยกลับมาใช้งานค่ะ เพื่อเติมเต็มอรรถรสในด้านของการใช้งานหน้าจอนะคะ ให้เต็มตามากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังต้องมีการปรับแต่งภายในต่างๆนะคะ ให้เข้ากับการใช้งาน แล้วก็ให้ระบบต่างๆ มีความสมบูรณ์พร้อมนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ยังไม่ได้มีข่าวลือออกมานะคะ ว่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ หรือว่าในตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra แบบแน่นอน แต่ว่านะคะจากเทคโนโลยีที่เคยใส่มาในรุ่นก่อนเนี่ย ก็ทำให้มีความเป็นไปได้มากค่ะ ว่าจะได้เห็นกันในรุ่นถัดไปค่ะ ส่วนการดีไซน์ตัวเครื่องในรอบนี้นะคะ ก็คาดว่ายังคงใช้วัสดุนะคะที่เป็นตัวของไทเทเนียม เพื่อนะคะในด้านของความแข็งแรงทนทานที่ดีมากยิ่งขึ้น รวมทั้งนะคะในเรื่องของน้ำหนักที่ทำน้ำหนักได้เบามากยิ่งขึ้นด้วย ก็คาดว่าจะใช้วัสดุเดิมที่เป็นไทเทเนียมค่ะ แต่ว่านะคะในด้านของการออกแบบเนี่ยคาดว่าทั้งด้านหน้าและด้านฝาหลังก็จะใช้งานเป็นรูปแบบกระจกเหมือนกัน แล้วก็คาดว่าจะได้การใช้งานกระจกที่เป็นตัวของ Gorilla Glass Victus Plus นะคะมาใช้งานทั้งคู่ เพื่อให้ได้ในเรื่องของความแข็งแรงทนทานกันรอยขีดข่วนได้ดีนั่นเองค่ะ ส่วนในด้านของตัวสเปคนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่เห็นข่าวลือหลุดออกมาเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นรุ่นของ Samsung Galaxy S26 Ultra นะคะ ซึ่งจะได้ขนาดหน้าจอ 6.9 นิ้ว ตัวหน้าจอเนี่ยเป็น Dynamic AMOLED 2X เหมือนเดิมค่ะ ส่วนรูปแบบหน้าจอเป็น LTPO AMOLED นะคะ ก็จะให้สีสันที่มันมีความสดใสตามแบบฉบับของ Samsung เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คาดว่าจะมาในขนาดจอที่มีความบางมากยิ่งขึ้น ส่วนความละเอียดและความคมชัดเนี่ยก็คาดว่าจะให้อยู่ที่ระดับ Quad HD Plus เหมือนเดิมนะคะ ส่วนในด้านของอัตรา refresh rate นะคะ รอบนี้เนี่ยมีข่าวลือออกมานะคะ ว่าอาจจะให้หน้าจอที่มีอัตรา refresh rate เป็นรูปแบบ Adaptive Refresh Rate นะคะ ที่สูงถึง 165 Hz ด้วย เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ในจุดนี้สำหรับใครที่เป็นคอเกมอยู่แล้วเนี่ยไม่ควรพลาดเลยจริงๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นตามข่าวลือนี้เลย พร้อมทั้งความสว่างสูงสุดของหน้าจอจากปกตินะคะ ที่ก่อนหน้านี้ทำได้อยู่ที่ 2,600 นิตเนี่ย ก็คาดว่าจะทำได้สูงถึง 3,000 นิตเลยทีเดียวในรุ่นของ S26 Ultra ค่ะ ส่วนคุณสมบัติหน้าจออื่นๆนะคะ ก็คาดว่ายังคงรองรับตัวของ HDR10 Plus ได้นะคะ รองรับการใช้งาน Always on Display ได้ค่ะ แต่ว่าในด้านของการรองรับ Dolby Vision เนี่ย ตอนนี้นะยังไม่ได้มีการ final ออกมาว่าจะสามารถรองรับได้หรือไม่นะคะ ส่วนเทคโนโลยีหน้าจอเขาก็จะมีในด้านของการเคลือบนะคะ สารกันแสงสะท้อนนะคะ ภายในหน้าจอด้วย เพื่อให้สีสันเนี่ยมันมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น แล้วตัวของชิปเซ็ตนะคะ ก็คาดว่าในรุ่นของ Samsung Galaxy S26 Ultra เนี่ย จะได้เป็นตัวของ Snapdragon 8 Gen 4 นะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตร เรียกได้ว่าความเร็วความแรงเนี่ย ถือว่าทำมาได้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังมีข่าวลือออกมาอีกเหมือนกันว่าไม่แน่นะคะ ในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะได้ใช้งานตัวชิปที่เป็นตัวของ Exynos 2600 รวมทั้งในรุ่นอื่นที่เป็นรุ่นที่เล็กกว่ารุ่น Ultra เนี่ย ก็อาจจะได้ใช้งานชิปเซ็ตที่เป็นตัวของ Exynos 2600 เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเป็นตัวชิปที่ทาง Samsung ผลิตขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็กำลัง launch อยู่ด้วยในปีนี้นั่นเอง ส่วนในด้านของการใช้งานนะคะ ชิปเซ็ตที่เป็น Snapdragon 8 Gen 4 เนี่ย ก็คาดว่าจะมาด้วยกันกับตัวของ GPU ที่เป็น Adreno 780 นะคะ ที่รองรับ Ray Tracing ได้ แล้วก็รองรับการเล่นเกมที่มีกราฟิกสูงได้ด้วยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่าจะมาด้วยกันนะคะ กับขนาดแรมแล้วก็ขนาด ROM ที่มีให้เลือกเยอะมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยขนาดแรมเริ่มต้นจะอยู่ที่ 12 กิกนะคะ แล้วก็สามารถเลือกขนาดแรมสูงสุดได้อยู่ที่ 16 กิกด้วยกัน ส่วนขนาด ROM เนี่ยก็คาดว่าจะมีให้มาตั้งแต่ 256 กิก 512 กิกและสูงสุดที่1 เทราไบต์ค่ะ ส่วนในด้านของคุณสมบัติเด่นๆ ในรุ่นนี้เลยนะคะ ตัวแรกเลยก็คือรองรับ AI Hexagon NPU นะคะ ที่ในด้านของการประมวลผลเนี่ยเขาก็จะมีความฉลาดในด้านของการใช้งานนะคะ AR แล้วก็ VR ด้วย ส่วนในด้านของระบบระบายความร้อนก็คาดว่าจะใช้ตัวของ Vapor Chamber Cooling นะคะ ที่ช่วยป้องกันความร้อนขณะใช้งานหนักๆ ช่วยให้การระบายความร้อนทำได้ดีมากยิ่งขึ้น และคาดว่ารอบนี้เนี่ยจะให้ตัวของ Vapor Chamber Cooling นะคะ ที่ใหญ่กว่าเดิมด้วย และระบบปฏิบัติการเนี่ยแน่นอนว่ามาด้วยกันกับตัวของ Android 16 นะคะ ที่ครอบทับด้วย One UI 8 ซึ่งทาง Samsung นะคะเขาได้รับนะคะว่าการันตีการอัปเดตระบบปฏิบัติการเนี่ยได้นานถึง 7 ปีไปเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วกล้องเนี่ยก็เป็นกล้องหลัก 4 ตัวแบบฉบับเดียวกันกับรุ่นของ Samsung Galaxy S Series เลย ซึ่งตัวหลักของเขานะคะจะมาด้วยกันกับกล้องหลักความละเอียด 200 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับ OIS กันสั่นนะคะ แล้วก็มาด้วยกันกับการใช้งาน Pixel Binning ด้วย ซึ่งเป็น Pixel Binning รูปแบบใหม่นะคะ เซ็นเซอร์จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ รองรับการถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีมากยิ่งขึ้น และคาดว่ารุ่นนี้เนี่ยจะรองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดที่ 8K 30 เฟรมได้เลย ส่วนตัวกล้องนะคะ ถัดมาจะเป็นตัวของกล้อง Ultra Wide ค่ะ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ตัวถัดมาจะเป็นกล้อง telephoto ความละเอียด 10 ล้านพิกเซลนะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยรองรับ Optical Zoom นะคะ ได้อยู่ที่ระดับ 3 เท่าด้วยกัน แล้วก็มี OIS กันสั่นมาให้ด้วย และตัวสุดท้ายจะเป็นกล้อง Periscope Telephoto นะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล รองรับการซูมแบบ Optical Zoom ได้ 5 เท่าค่ะ แล้วก็รองรับการซูมแบบ Digital Zoom ได้ 100 เท่าไปเลย ก็เรียกได้ว่าคุณสมบัติการซูมก็ยังอยู่ครบนะคะ ตามแบบฉบับจุดเด่นหลักๆของการใช้งาน S Series นั่นเองค่ะ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยมาด้วยกันกับความละเอียด 20 ล้านพิกเซลนะคะ ตัวนี้เขาจะมีตัวของ Dual Pixel PDAF รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมมาให้ใช้งานในกล้องหน้าได้ด้วย ซึ่งตัวกล้องเนี่ย ถ้าหากว่าพูดถึงคุณสมบัติพิเศษที่น่าสนใจในตัวของ Samsung Galaxy S25 Ultra ในที่จะเปิดตัวออกมานะ เตยมองว่าอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือข่าวลือในด้านของการใช้งาน AI Scene Optimization ค่ะ ที่มันมีการอัปเกรดขึ้นมาใหม่ ทำให้เรานะคะสามารถใช้งานการถ่ายภาพนะคะ ที่มี AI เข้ามาช่วย support การถ่ายภาพได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมทั้งนะคะในส่วนของโหมดนะคะ Night Photography นะคะ ที่ใช้งานร่วมกันกับเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ย ก็คาดว่าจะช่วยปรับปรุงนะคะในด้านของการถ่ายภาพในที่แสงน้อย ให้ได้คุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ในปีนี้เนี่ยเขาก็จะมีข่าวในเรื่องของการอัปเกรดนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่การทำให้ในปีหน้าเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่เรานะคะจะได้เห็นตัวของโทรศัพท์มือถือส่วนใหญ่เนี่ยมีการอัปเกรดนะคะ ตัวของมิลลิแอมในแบตเตอรี่ให้สูงมากยิ่งขึ้น ตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra ก็เช่นเดียวกันค่ะ คาดว่าจะมาในขนาดมิลลิแอมนะคะอยู่ที่ประมาณ 5,500 มิลลิแอมป์เลย แถมยังรองรับการชาร์จไว 45 วัตต์ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สายที่สูงขึ้นนะคะ คาดว่าจะสูงถึง 35 วัตต์เลยในรอบนี้ และที่สำคัญนะคะ มีเทคโนโลยี Reverse Charging มาให้เราได้ใช้งานกันด้วย ซึ่งก็จะรองรับอยู่ที่ 10 วัตต์ด้วยกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุณสมบัติในการชาร์จเนี่ยให้มาครบครันนะคะ แล้วก็น่าใช้งานมากๆเลย และส่วนสุดท้ายนะคะที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือราคาคาดการณ์นั่นเองค่ะ ในส่วนของราคานั้นนะคะ ส่วนตัวเตยคาดการณ์เอาไว้นะคะว่าขนาดแรมนะคะ 12 กิก รอม 256 กิกเนี่ยน่าจะเปิดตัวมาในช่วงราคาประมาณ 49,900 บาท แต่ถ้าหากว่าเป็นขนาดความจุแรม 12 กิก รอม 512 กิกนะคะ ราคาก็จะขยับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 56,900 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็น maximum เลยก็คือขนาดแรม 16 กิก รอม 1 เทเลไบต์นะคะ คาดว่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ 65,900 บาทนั่นเองค่ะ จากข่าวลือทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าหากว่ารวบรวมมาแล้วเนี่ย วิเคราะห์ณปัจจุบันนี้นะคะว่าจุดเด่นแล้วก็ข้อสังเกตนะคะ จากข่าวลือทั้งหมดเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเนี่ย ส่วนตัวเตยมองว่าจุดเด่นเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือในด้านของขนาดหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ ตอบโจทย์การใช้งานนะคะ ในที่กลางแจ้งได้ดีมากๆด้วยในรุ่นนี้นะคะ ใครที่เป็นสายใช้งานนะคะ ต้องการหน้าจอใหญ่ๆเล่นเกมได้ดี รองรับการใช้งานปากกาเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ที่สุดในตลาดแล้วค่ะสำหรับตัวนี้ ส่วนถัดมานะคะก็คือในด้านของการใช้งานตัวกล้องนั่นเองนะคะ ที่ตัวกล้องเนี่ยแน่นอนนะคะว่าให้กล้องหลักความละเอียด 200 ล้านพิกเซลมาแบบนี้ แถมการซูมทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าจับตามองสำหรับใครที่เน้นการใช้งานการถ่ายภาพ หรือเน้นการใช้งานในด้านของการซูมดีๆนะคะ ก็เป็นรุ่นนะคะที่ตอบโจทย์ได้ดีนะคะ ตามมาตรฐานของ S Series เลยนั่นเอง แล้วก็ตัวถัดมาก็คือในเรื่องของการใช้งานชิปเซตนะคะ ที่คาดว่ารุ่นของ S26 Ultra ก็ยังคงใช้งานตัวของ Snapdragon นะคะ ซึ่งก็เป็นชิปเซตที่ได้คุณภาพดีอยู่แล้ว รวมทั้งยังมีการรองรับการใช้งานร่วมกันกับ AI ด้วย แล้วก็รองรับการใช้งานการประมวลผลกราฟิกสูงนะคะทำให้เราสามารถเล่นเกมที่หลากหลายได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอบโจทย์การเล่นเกมที่มีกราฟิกสูงได้ดีมากยิ่งขึ้นภายในเครื่องด้วยค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์นั่นเอง ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีการเคลมนะคะ จากทาง Samsung อยู่แล้วเลยว่าสามารถรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ หรือระบบปฏิบัติการเนี่ยได้ยาวนานสูงสุดถึง 7 ปีด้วยกัน ก็เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าดีเลยค่ะ ส่วนข้อสังเกตนะคะ เตยมองว่าน่าจะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 2 ข้อนะคะ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการชาร์จ ที่ในด้านของการชาร์จเนี่ยก็ยังคงจำกัดนะคะ การชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์ ซึ่งในระดับของแบรนด์คู่แข่งหลาย ๆ แบรนด์นะคะ รวมทั้งตลาดของแบรนด์จีนเนี่ยให้การชาร์จไวที่มากกว่า 45 วัตต์ไปเยอะแล้วนั่นเองค่ะ กับอีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของราคา เมื่อเทียบกันกับเรือธงนะคะ ในแบรนด์อื่นๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าราคาในการแข่งขันก็ยังมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่นั่นเองค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็เป็นราคาคาดการณ์เฉยๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้final ออกมาว่าเปิดตัวมาจะให้ราคานี้เลยไหมนะคะ ก็ต้องมารอดูกันตอนใกล้ๆเปิดตัวอีกทีนึงค่ะ ส่วนสุดท้ายนี้นะคะก็คือในด้านของการเปิดตัวนั่นเอง ซึ่งยังไม่ได้มีข่าวลือออกมาว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เท่าไหร่วันไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันมานะคะ ตั้งแต่ตัวของ Samsung Galaxy S24 แล้วก็ S25 เนี่ยเขาจะเปิดตัวในช่วงของเดือนมกราคมไปจนถึงประมาณกลางๆเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นนะคะในรุ่นของ Samsung Galaxy S26 ที่กำลังจะเปิดตัวมาในปีหน้าเนี่ยเตยมองว่านะคะน่าจะอยู่ในช่วงประมาณกลางๆเดือนมกรานะคะ ไปจนถึงประมาณกลางๆเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ก็ไม่ได้เกินกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ในระยะเวลาที่ใกล้ๆกันนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการรวบรวมข่าวลือเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S26 Series นะคะ ที่กำลังจะได้เห็นกันในปีหน้านี้นั่นเอง ใครที่กำลังรอรุ่นนี้อยู่เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ Samsung Galaxy รุ่นนี้กันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างกันนะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย